คุณน่ะมาแล้วคุณยังมานบ่มานบ่ โอ้ได้แน่อยู่โอ้ยเถ่าใหญ่นั่นตัวเถ่าใหญ่หยังนะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่บ้าน บ้านต้นทองปลาเห็ดนะคะ ปลาเห็ดนะคะคุณน่ะมาแล้วคุณยังมานบ่มานบ่ โอ้ได้แน่อยู่โอ้ยเถ่าใหญ่นั่นตัวเถ่าใหญ่หยังนะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่บ้าน บ้านต้นทองค่ะทุกคนเพิ่นว่าได้แน่เนาะแม่นั่นก็สิเข้าไปเบิ่งเด้อถ้ารุ่นกันจ้าว่าเฮาสิได้บ่โอ้ยทางมื้อนี้บ่นี่คุกคักแม่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเดี๋ยวไปรุ่นที่เพิ่นพาขับรถนะคะโน่นในเส้นทางจะเข้าป่าหาเห็ดนะคะ นี่คือทางออกมาจากหน้าแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเตรียมจะเข้าป่าหาเห็ดนะคะเด้อทุกนะเออเพราะปตาเนี่ยนะ อ่ามาพอกันดีๆมื้อนี้เป็นมื้อ <laughs> อันนี้ความสนุกสนานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิไปหาเห็ดจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปน้ำกันเด้อจ้าเด้อไปสิหมานมาเนาะมื้อนี้เนาะพุ่นน่ะพ่อใหญ่ <laughs> อันนี้ความสนุกสนานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิไปหาเห็ดจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปน้ำกันเด้อจ้าเด้อไปสิหมานมาเนาะมื้อนี้เนาะพุ่นน่ะพ่อใหญ่ทุกคนเพิ่นว่าได้แน่เนาะแม่นั่นก็สิเข้าไปเบิ่งเด้อถ้ารุ่นกันจ้าว่าเฮาสิได้บ่โอ้ยทางมื้อนี้บ่นี่คุกคักแม่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเดี๋ยวไปรุ่นที่พุ่นน่ะมาแล้วพุ่นยังมานบ่มานบ่ โอ้ได้แน่อยู่โอ้ยเถ่าใหญ่นั่นตัวเถ่าใหญ่หยังนะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่บ้าน บ้านต้นทองเพิ่นพาขับรถนะคะโน่นในเส้นทางจะเข้าป่าหาเห็ดนะคะ นี่คือทางออกมาจากหน้าแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเตรียมจะเข้าป่าหาเห็ดนะคะเด้อสุกแต่ทางนี้เขาก็ยังบ่ทันได้งามปานใดดอกค่ะก็ยังมีการแห้งแล้งเป็นบางส่วนเนาะค่ะเนาะแต่หน้าลุมแม่นั่นนี่วานแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะหน้าลุมรู้สึกว่าจะครึ่งขาแล้วนะเออเพราะปตาเนี่ยนะ อ่ามาพอกันดีๆมื้อนี้เป็นมื้อทุกคนเพิ่นว่าได้แน่เนาะแม่นั่นก็สิเข้าไปเบิ่งเด้อถ้ารุ่นกันจ้าว่าเฮาสิได้บ่โอ้ยทางมื้อนี้บ่นี่คุกคักแม่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเดี๋ยวไปรุ่นที่ขับรถก็แห้งอยู่เด้อค่ะก็ซิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะอืมอันไหนเบื้องบรรยากาศในทางไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะทุกคนจ๋านี่ค่ะมีครูขับรถได้ขี่พร้อมเพิ่นพาขับรถนะคะโน่นในเส้นทางจะเข้าป่าหาเห็ดนะคะ นี่คือทางออกมาจากหน้าแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเตรียมจะเข้าป่าหาเห็ดนะคะเด้อทุก <laughs> อันนี้ความสนุกสนานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิไปหาเห็ดจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปน้ำกันเด้อจ้าเด้อไปสิหมานมาเนาะมื้อนี้เนาะพุ่นน่ะพ่อใหญ่พ้นเตรียมรุ่นนะคะว่าแม่นั่นสิได้เฮ็ดจักดอกมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้อัน พาพ่อใหญ่เนาะหยาค่ะเนาะพ่อใหญ่เพิ่นเพิ่นพาบ่แม่นพาพ่อใหญ่ดอกว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิพาเข้าป่าเบิ่งการเพิ่นขับรถขับรถก็แห้งอยู่เด้อค่ะก็ซิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะอืมอันไหนเบื้องบรรยากาศในทางไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะทุกคนจ๋านี่ค่ะมีครูขับรถได้ขี่พร้อมแข็งแล้วก็ไปพี่น้องนี่นี่เด้อค่ะบรรยากาศโอ้ยอย่าโยกแห้งไหลอย่าโยกแห้งไหลอย่าโยกแห้งไหล บรรยากาศของทุ่งนานะคะ นะคะเนาะ มื้อนี้อัน พาพ่อใหญ่เนาะหยาค่ะเนาะพ่อใหญ่เพิ่นเพิ่นพาบ่แม่นพาพ่อใหญ่ดอกว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิพาเข้าป่าเพิ่นการเพิ่นขับรถดีเนาะค่ะเนาะอยู่ไกลขนาดใดก็ได้มาพ้อเพิ่นเพิ่นเข้าป่าหาเห็ดกัน ยายไล่ยายไล่ยายไล่กระเด็นยายไล่ จ้าจะว่าข่อยเป็นอันคุณนายบ่พี่น้องเออคุณนายอยู่เด้พ่อใหญ่ข่อยแล้วขับรถให้ข่อยขี่เนาะ <laughs> ไปไสแล้วก็ขับรถเยอะรถเยอะเดี๋ยวเนาะค่ะแต่นาเนอะคุณยังบ่ทันได้ว่าเนาะค่ะเนาะ คุณคุณมาแล้วคุณคุณมาแล้วเจ้าหนึ่งมาแต่หาเห็ดถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นสิได้บ่เดี๋ยวเฮาสิถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นหมานบ่ <laughs> อันนี้ความสนุกสนานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิไปหาเห็ดจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปนำกันเด้อจ้าเด้อไปสิหมานมาเนาะมื้อนี้เนาะพุ่นน่ะพ่อใหญ่เราเป็นผู้รับใส่เด้อพ่อใหญ่ข่อยหั่นน่ะใส่ไปใส่เราก็ไปเนาะค่ะเนาะอืม พาเราใส่ไปใส่เราก็พาไปเด้พาไปหาเห็ดเราก็ไป ใส่เราไปบ้านไปซื้อน้ำเปรี้ยวเนาะค่ะแต่นาเนอะคุณยังบ่ทันได้ว่าเนาะค่ะเนาะ คุณคุณคุณมาแล้วคุณคุณมาแล้วเจ้าหนึ่งมาแต่หาเห็ดถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นสิได้บ่เดี๋ยวเฮาสิถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นหมานบ่เพิ่นพาขับรถนะคะโน่นเนี่ยเส้นทางจะเข้าป่าหาเห็ดนะคะ นี่คือทางออกมาจากหน้าแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเตรียมจะเข้าป่าหาเห็ดนะคะเด้อสุแต่ทางนี้เขาก็ยังบ่ทันได้งามปานใดดอกค่ะก็ยังมีการแข็งแรงเป็นบางส่วนเนาะค่ะเนาะแต่หน้าลุมแม่นั่นนี่วานแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะหน้าลุมรู้สึกว่าจะครึ่งขาแล้วแล้วก็ไปพี่น้องนี่นี่เด้อค่ะบรรยากาศโอ้โอ้จะโยกแห้งไหลจะโยกแห้งไหลจะโยกแห้งไหล บรรยากาศของทุ่งนานะคะ เนาะค่ะเนาะคนเตรียมรุ่นนะคะว่าแม่นั่นสิได้เฮ็ดจักดอกมื้อนี้ <laughs> นะเออเพราะปัตตาน่ะนะ อ่ามาพอกันดีๆมื้อนี้เป็นมื้อดีเนาะค่ะเนาะอยู่ไกลขนาดใดก็ได้มาพ้อเพิ่นเพิ่นเข้าป่าหาเห็ดกัน ยายไล่ยายไล่ยายไล่กระเด็นยายไล่ จ้า มื้อนี้อัน พาพ่อใหญ่เนาะหยาค่ะเนาะพ่อใหญ่เพิ่นเพิ่นพาบ่แม่นพาพ่อใหญ่ดอกว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิพาเข้าป่าเพิ่นการเพิ่นขับรถจะว่าข่อยเป็นอันคุณนายบ่พี่น้องเออคุณนายอยู่เด้พ่อใหญ่ข่อยแล้วขับรถให้ข่อยขี่เนาะ <laughs> ไปไสแล้วก็ขับรถเยอะรถเยอะ ทุกคนเพิ่นว่าได้แน่เนาะแม่นั่นก็สิเข้าไปเบิ่งเด้อถ้าลุ้นกันจ้าว่าเฮาสิได้บ่เอ้ยทางมื้อนี้บ่นี่คุกคักแม่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเดี๋ยวไปลุ้นที่แพ็คแล้วก็ไปพี่น้องนี่นี่เด้อค่ะบรรยากาศโอ้โอ้จะโยกแห้งไหลจะโยกแห้งไหลจะโยกแห้งไหล บรรยากาศของทุ่งนานะคะ เนาะค่ะเนาะจ้าทุกคนเพิ่นว่าได้แน่เนาะแม่นั่นก็สิเข้าไปเบิ่งเด้อถ้าลุ้นกันจ้าว่าเฮาสิได้บ่เอ้ยทางมื้อนี้บ่นี่คุกคักแม่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเดี๋ยวไปลุ้นที่ <laughs> อันนี้ความสนุกสนานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิไปหาเห็ดจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปนำกันเด้อจ้าเด้อไปสิหมานมาเนาะมื้อนี้เนาะพุ่นน่ะพ่อใหญ่ปลาเห็ดนะคะดีเนาะค่ะเนาะอยู่ไกลขนาดใดก็ได้มาพ้อเพิ่นเพิ่นเข้าป่าหาเห็ดกัน ยายไล่ยายไล่ยายไล่กระเด็นยายไล่ จ้าแต่ทางนี้เขาก็ยังบ่ทันได้งามปานใดหรอกค่ะก็ยังมีการแข็งแรงเป็นบางส่วนเนาะค่ะเนาะแต่หน้าลุ่มแม่นั่นนี่วานแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะหน้าลุ่มรู้สึกว่าจะครึ่งขาเลยจะว่าคอยเป็นอันคุณนายบ่พี่น้องเออคุณนายอยู่เด้พ่อใหญ่ข่อยแล้วขับรถให้ข่อยขี่เนาะ <laughs> ไปไสแล้วก็ขับรถเยอะรถเยอะ <laughs> อันนี้ความสนุกสนานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิไปหาเห็ดจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปนำกันเด้อจ้าเด้อไปสิหมานมาเนาะมื้อนี้เนาะพุ่นน่ะพ่อใหญ่เพิ่นพาขับรถนะคะโน่นเนี่ยเส้นทางจะเข้าป่าหาเห็ดนะคะ นี่คือทางออกมาจากหน้าแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเตรียมจะเข้าป่าหาเห็ดนะคะเด้อทุกคนใหญ่นะคะเดี๋ยวนี้เขาสิวานกันละนานะคะ อืมเพราะว่า แถวสกลนครแถวหนองคายเขาก็ไปสิเคียงหัวเขาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะทุกคนเพิ่นว่าได้แน่เนาะแม่นั่นก็สิเข้าไปเบิ่งเด้อถ้ารุ่นกันจ้าว่าเฮาสิได้บ่เอ้ยทางมื้อนี้บ่นี่คุกคักแม่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเดี๋ยวไปรุ่นที่นะเออโอ้บัดตาน่ะนาง อ่ามาพอกันดีๆมื้อนี้เป็นมื้อแรกแล้วก็ไปพี่น้องนี่นี่เด้อค่ะบรรยากาศโอ้โอ้อย่าโยกแห้งไหลอย่าโยกแห้งไหลอย่าโยกแห้งไหลบรรยากาศของทุ่งนานะคะ เนาะค่ะเนาะจ้าทุกคนเพิ่นว่าได้แน่เนาะแม่นั่นก็สิเข้าไปเบิ่งเด้อถ้ารุ่นกันจ้าว่าเฮาสิได้บ่เอ้ยทางมื้อนี้บ่นี่คุกคักแม่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเดี๋ยวไปรุ่นที่ป่าเห็ดนะคะดีเนาะค่ะเนาะอยู่ไกลขนาดใดก็ได้มาพ้อเพิ่นเพิ่นเข้าป่าหาเห็ดกัน ยายไล่ยายไล่ยายไล่กระเด็นยายไล่ จ้าดีเนาะค่ะเนาะอยู่ไกลขนาดใดก็ได้มาพ้อเพิ่นเพิ่นเข้าป่าหาเห็ดกัน ยายไล่ยายไล่ยายไล่กระเด็นยายไล่ จ้าค่ะเขาก็บ้านเขาเนาะค่ะเนาะเขตจังหวัดสุรินทร์ยังไม่ได้เป็นข้าวต้นเตรียมรุ่นนะคะว่าไม่นั่นสิได้เฮ็ดจักดอกมื้อนี้ <laughs> ขับรถก็แห้งอยู่ด้วยค่ะกะสิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะอืมอันไหนเบื้องบรรยากาศในทางไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะทุกคนจ๋านี่ค่ะมีครูขับรถได้ขี่พร้อมปลาเห็ดนะคะ ทุกคนเพิ่นว่าได้แน่เนาะแม่นั่นก็สิเข้าไปเบิ่งเด้อถ้ารุ่นกันจ้าว่าเฮาสิได้บ่เอ้ยทางมื้อนี้บ่นี่คุกคักแม่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเดี๋ยวไปรุ่นที่เราเป็นผู้รับใส่เด้อพ่อใหญ่ข่อยนะใส่ไปใส่เราก็ไปเนาะค่ะเนาะ พาเราใส่ไปใส่เราก็พาไปเด้พาไปหาเห็ดเราก็ไป ใส่เราไปบ้านไปซื้อน้ำใส่สิ่งขนาดใดหัวค่ะหัวเพิ่นกับเปิงเปิงเหมือนเด้อพี่น้องแน่เบิ่งหัวเราเด้อ <laughs> ทางเดียวทางเดียวหอดทางเดียวแล้ว <laughs> ต้นใหญ่นะคะเดี๋ยวนี้เขาสิวานกันละนานะคะ เพราะว่า แถวสกลนครแถวหนองคายเขาก็ไปสิเคียงหัวเขาแล้วเนาะค่ะเนาะจะว่าคอยเป็นอันคุณนายบ่พี่น้องเออคุณนายอยู่เด้พ่อใหญ่ข่อยแล้ว ขับรถให้ข่อยขี่เนาะ <laughs> ไปไสแล้วก็ขับรถเยอะรถเยอะแต่สิ่งขนาดใดหัวค่ะหัวเพิ่นกับเปิงเปิงเหมือนได้อพี่น้องแน่เบิ่งหัวเราเด้อ <laughs> ทางเลี้ยวทางเลี้ยวหอดทางเลี้ยวแล้ว <laughs> นะเออโอ้บัตตาเนี่ยนะ อ่ามาพอกันดีๆมื้อนี้เป็นมื้อเดียวเนาะค่ะแต่หน้าเนิ่นเพิ่นยังบ่ทันได้ว่าเนาะค่ะเนาะ คุณคุณคุณมาแล้วคุณคุณมาแล้วเจ้าหนึงมาแต่หาเห็ดถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นสิได้บ่เดี๋ยวเฮาสิถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นหมานบ่แขกแล้วก็ไปพี่น้องนี่นี่เด้อค่ะบรรยากาศโอ้โอ้อย่าโยกแห้งไหลอย่าโยกแห้งไหลอย่าโยกแห้งไหล บรรยากาศของทุ่งนานะคะ เนาะค่ะเนาะ จะว่าข่อยเป็นอันคุณนายบ่พี่น้องเออคุณนายอยู่เด้พ่อใหญ่ข่อยแล้วขับรถให้ข่อยขี่เนาะ <laughs> ไปไสแล้วก็ขับรถเยอะรถเยอะ <laughs> อันนี้ความสนุกสนานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิไปหาเห็ดจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปนำกันเด้อจ้าเด้อไปสิมา